สวัสดีครับพี่ปุ่นคร
สวัสดีคัรับ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักที่เคารพทุกๆท่านครับวันนี้ตรงกับวันที่1พฤศจิกายน68ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของพี่ปุ่นครับแต่เช้าเลยครับท่านผู้ชมอากาศก็ ฝนกำลังจะตกแล้วครับ
ครึม
ครับ พี่ปุ่นก็บอกว่าได้แนวทางตัวเลขแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
วันนี้ก็วันหวยออกพอดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามารับชมเรื่องราวความฝันของพี่ปุ่นด้วยกันเนาะ
ครับ
ครับ ให้พี่ปุ่นเล่าเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับพี่ปุ่นฝันว่ายังไงบ้างครับผม
ก็มีคนแปลกหน้าคนหนึ่งมาจ้างว่าให้ไปในถ้ำแห่งหนึ่งเขาบอกให้ไปในถ้ำแห่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปค้นหาอาจจะมีสมบัติตรงนั้นเขาบอกมีแผนที่ให้ด้วย
อืม
ค่าจ้างเขาก็ไม่แพงนะ720
ครับ
เนี่ยให้720จะไปหรือไม่ไปบอกไปสิเงินอะไรก็มีค่าบอกเท่าไหร่ก็มีค่าหมดเราก็โอ้โหไม่ใช่คนเห็นแก่เงินเท่าไหร่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะในความฝันอ่ะมันอยากได้เงินเนาะ <laughs> คือก็จ้างก็ไปเลยไม่ได้สนใจว่าแพงหรือถูกนะ
ครับ
อันนี้ก็ ไปเดินไปเลาะเข้าไปในป่าแหละ พอเข้าไปป่าทีนี้เจอถ้ำ เจอเข้าไปในถ้ำก็บอกดูแผนที่น่าจะเป็นถ้ำนี้แหละ แล้วลองเข้าไปดู พอลองเข้าดูเจอผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็น เหมือนกับแต่งตัวเหมือนคนโบราณนะ
ครับ
มีสวมชฎาสวมอะไรเหมือนโบราณโบราณเขาบอกมาทำไมตรงนี้ บอกว่ามา หาของก็บอกให้หาสมบัติก็บอกให้หาสมบัติหาของนี่แหละ
ครับ
แถวนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้บอกถ้าใครเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้ เอาแล้วทำยังไงล่ะ ถ้ามาแล้วก็ต้องอยู่ที่นี่เลยบอกเราอยู่ไม่ได้เราต้องออกไปบ้านเราอยู่ไม่ได้หรอกทีนี้ก็เขาบอกว่า ออกไปไม่ได้หรอก พอดูเขาสักพักหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เป็นผู้หญิงสักพักหนึ่งก็แปลงร่างเป็นพญานาคเลยอ่ะพญานาคเก้าเศียร
ครับ
เป็นพญานาคเก้าเศียรน่ากลัวมากตาเขาก็แดงนะแต่เป็นพญานาคสีดำอ่ะ จากนั้นเขาบอกว่าไอเราก็เตรียมตัวจะวิ่งอยู่นะ <laughs> กลัวแล้ว เขาบอกว่า กำลังจะนั่นนะเรากำลังจะวิ่งนะเขาบอก จะวิ่งไปไหนบอกวิ่งไปไม่พ้นหรอก จากนั้นเขาก็เหมือนจะพ่นไฟใช่ไหมแต่กลายเป็นพ่นเหรียญลงมา
ครับ
มีเหรียญตกลงมาตรงนั้นเลย แล้วก็เหรียญนั้นน่ะเราก็ไปหยิบดูใช่ไหม <laughs> มันเหรียญอะไรทำไมตกลงมามีแสงประกายยิบยับนะ
ครับ
ลองดูเหมือนรูปหลวงพ่ออะไรสักอย่างอ่ะมันเหมือนพระศักดิ์สิทธิ์อะไรแต่ว่าแต่ก็ไม่มองไม่ชัด ว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
ครับ
แต่จำได้ว่ามีเลขเหรียญอ่ะพศตรงนั้นมี2548ตรงนั้นอ่ะ
อืม
มีในเหรียญนะ
ครับ
ก็มองดูพิจารณาดูใช่ไหมจากนั้นเขาก็ ทำตาแดงจะพ่นไฟอีกทีหนึ่งไหมไอเราก็รีบวิ่งเลย พอวิ่งจะออกจากถ้ำนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งก็ดึงแล้วก็หลบไปตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ตกใจแล้วก็ตื่นพอดี
อืม ฝันรอบนี้ ตื่นเต้น
ครับตื่นเต้นเร้าใจ
แล้วก็
<laughs> เหมือนในหนังเลย
แตกต่างกว่าทุกรอบเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับเพราะทุกรอบนี้พี่ปุ่นจะฝันไปหาปลาส่วนมากจะไม่ค่อย เจอเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคเนาะพี่
ครับครับนานมากเลย
ครับนานมากแล้วครับ
แต่ก่อนจะเจอแต่งูใหญ่
ใช่
อันนี้เจอพญานาค
ใช่ แล้ว ในรอบนี้เนี่ยฝันเห็นพญานาค เป็นผู้หญิงด้วย
ครับ
ในเรื่องราวความฝันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ แล้วผู้หญิงคนนี้แต่งตัวเป็นคนโบราณ
โบราณ
ครับ มีชฎาเหมือนในหนังหรือเปล่าพี่
ครับ เหมือนในหนัง ดาเป็นสีทองกับมือทอง
อ๋อ ไอคือ คนที่พี่เห็นเนี่ยพญานาคเนี่ยเนาะ เป็นหญิงสาวหรือว่าคนแก่พี่ในความฝัน
หญิงสาวไม่ได้แก่เท่าไหร่
เป็นหญิงสาวแต่เขาห้ามพี่ปุ่นห้ามมาตรงนี้
ครับ ครับแต่เข้าไปแล้วมันออกไม่ได้เขาบอก
ครับแต่พี่ปุ่นก็ในความฝันเนี่ยคือออกได้
ออกได้มีผู้ชายคนหนึ่ง
มาช่วย
ดึงแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะดึงปั๊บเราก็ตื่นนะ
ตื่นขึ้นมาก่อน
ขึ้นมา
ครับ พญานาคเป็นพญานาคสีดำ
สีดำ
เก้าเศียร
เก้าเศียร
ที่เขาแปลงร่าง
ครับ
แล้วดวงตาเขานี่ก็คือเป็นสีแดงเนาะ
ตาสีแดง ครับ
ครับ ที่แรกนะครับท่านผู้ชมก็คือมีคนน่ะ มาจ้างพี่ปุ่นให้ไปหาสมบัติ
ครับ
ก็คือในความฝันเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็จ้างพี่ปุ่นในจำนวนเงิน720 บาท
720 บาทจ้างถูกไม่แพง <laughs> ยังจะไปอีก
ครับเขามีแผนที่ให้ด้วย
ครับ
แล้วพี่ปุ่นก็ไปตามนั้น
ไปตามนั้น
แล้วก็ไปโผล่อีกทีก็คือในถ้ำ
ครับไปผิดผิดถูกถูกแหละไม่รู้จะตรงพื้นที่หรือเปล่าเลย <laughs> ตามความ
ครับ กลัวไหมครับพี่
ก็กลัวอยู่
อ๋อ แต่กลัวแต่ก็ถือว่าได้ตัวเลขเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าพญานาคเนี่ย พอแปลงร่างเป็น พญานาคแต่มีเก้าเศียรสีดำ
ข้าวเซียนครับ
<coughs> แต่น่ากลัวด้วย
ครับ
ครับ เขาคายเหรียญออกมา
พาเรียนออกมา
ที่แรกพี่ปุ่นคิดว่าเขาน่าจะพ่นไฟ
พ่นไฟที่เรียกว่าจะพ่นไฟแต่มา
ครับ เหมือนมังกร
ครับ
ครับแต่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
<coughs> แต่เขาพ่นออกมาเนี่ยมันเป็นเหรียญร่วงออกมา
ครับมันสีแสงสว่างตกลงมาเลย
กี่เยอะไหมครับพี่เหรียญ
เหรียญเดียว
มีเหรียญเดียวแต่มันมีแสงประกายในความฝัน
ครับ แสงประกาย
ที่พี่ยืนมองดูอยู่
ยืนมองดูแล้วก็ไม่ได้สนใจนะไปเก็บเหรียญนั้นเฉยเลยนะ
พี่ ครับ
ไม่กลัวเลยลืมกลัวไปเลยตอนนั้นอ่ะ
ครับ
เพราะสนใจเหรียญ
พอหยิบมาดูนะ <coughs> พี่ปุ่นบอกว่าตัวของพี่ปุ่นเห็นเป็นเหรียญกลมๆใช่ไหมพี่
ครับ
มีพระ
คล้ายๆรูปพระ
รูปพระอยู่ในนั้นแต่มองไม่ชัดว่าเป็น
แต่มองไม่ชัด
เหรียญหลวงปู่อะไร
เพราะว่าแสงพศหรือแสงพศมันจะออกมาสว่างกว่ามันมองรูปเหรียญไม่ชัด
ครับ
แสงพศมันจะมีจ้าอยู่
แต่พี่เห็นอ่ะ2548
ครับ รุ่น2548
มันก็แปลกนะพี่เนาะ
ครับ
ครับ หรือว่า เทวดาจะมาให้โชคให้ลาภหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ไม่แน่
อันนี้ก็ เป็นความฝันแล้วก็เห็นเลข ครับ
ครับ
พี่ปุ่นฝันช่วงเวลาเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณน่าจะเป็นตี 2
วันไหนครับเนี่ยผ่านมากี่วัน
เมื่อคืนนี้เอง
อ๋อเพิ่งเมื่อคืนนี้เองนะเพราะ
ครับไอ้ฝันจุดก่อนมันก็ฝันอยู่แต่มันจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมแต่เมื่อคืนเนี่ยเอาจะชัดๆเลย
อันนี้ก็คือ โค้งสุดท้ายสุดๆแล้วเนาะพี่
ใช่เพราะมันฝันทุกวัน
ครับเพรา
เอาที่ใกล้ดีกว่า
<coughs> ะเลขออกวันนี้
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็วันที่1เนาะ
ครับ
ครับ ก็ ลองพิจารณาดูครับเดี๋ยวพี่ปุ่นยก <coughs> ตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเนาะ
ครับ
ก็คือตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม ครับ พี่ปุ่นยึดเอาก็คือ720 ก็คือ
ครับนี่เขาจ้าง
มีคนมาจ้าง
ครับ
720 บาทก็คือได้ตัวเลขเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็548นี่เป็นพศ ที่อยู่ในเหรียญครับท่านผู้ชม
ครับ
พี่ปุ่นบอกว่าจะเอาแค่เลขท้าย
ครับ
548จริงๆแล้วเลขนะที่พี่ปุ่นเห็นนะ2548ครับท่านผู้ชม
ครับมันเอาก็เยอะ
ครับ
จะตีไปเยอะไปอีก
พี่ปุ่นตัดเลข2ออก
ครับ
แต่ตัวที่ตัดนะมันชอบออก <laughs> ครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูเนาะครับแต่ถ้าเอาใส่มันก็จะเยอะ
<laughs> เยอะ
ครับแล้วก็มีปริศนาด้วย
ครับ
ปริศนาก็คือ
เก้า
พญานาคเป็นผู้หญิงครับแล้วก็แปลงร่างเป็นพญานาคสีดำมี9เศียร
อ่า เก้าเสียน
ครับบางท่านอาจจะตีเป็น79หรือว่า59ก็ได้
ครับ
ครับอันนี้นี่เราพูด นอกจากตัวเลข
ครับเพราะถ้าให้ยุบมันเยอะเกินไป
ครับ นอกจากตัวเลขที่ให้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับก็ลองพิจารณาดูครับท่านผู้ชม
อันนี้เอาที่เห็นชัดๆดีกว่า
ครับโอเคครับ
ครับ
ก็มีประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ วันนี้พี่ปุ่นจะไปไหนต่อครับผม
ว่าจะไปต่อไอ้นี่ประปา ต่อท่อไอ้ วาล์วสวนนะทำสวนรถ
อ๋อจะไปทำงานที่บ้านร้าง
ทำงาน ไม่บ้าน รีสอร์ท
อ๋อเป็นออรีสอร์ท
ครับ
ที่เจ้าของรีสอร์ทมาจ้างไปทำงานให้เนาะ
ครับ
ครับโอเคครับ
ทำโซลาร์เซลล์ไอ้พวกปั๊มโซลาร์เซลล์
ครับถ้างั้นผมไม่รบกวนแล้วเนาะพี่เนาะครับเดี๋ยวให้พี่ปุ่นอวยพรให้
ครับ
FC หน่อยครับพี่
ครับก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดให้สมมุ่งมา่ปรารถนาแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับสาธุ
ครับขอบคุณครับ